สวัสดีค่ะทุกๆท่าน วันนี้แม่นางเอาไม้มงคลที่เป็นไม้ใบด่างสวยๆมาฝากทุกคนกันค่ะ เป็นทั้งไม้ประดับไม้ฟอกอากาศนะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือขิงด่างค่ะ วันนี้มาชวนทุกคนปลูกขิงด่างลงในแปลงดินกันค่ะ อยากจะให้เขาขยายต้นออกมานะคะ แตกลูกแตกหน่อขึ้นมาเพิ่มเติมค่ะ ก็เลยจะเปลี่ยนย้ายเขาจากกระถางพลาสติกใบนี้นะคะ เอาไปลงในแปลงดินค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ให้รากได้กระจาย ให้ต้นของเขาได้หากินได้สะดวกขึ้นค่ะ ขิงด่างนี้ก็เป็นไม้ซึ่งขยายพันธุ์โดยการใช้หัว หรือว่าใช้เมล็ดนะคะ แต่ส่วนมากก็จะแยกหัว หรือว่าแยกหน่อออกจากต้นกอของเขาค่ะ แม่นางปลูกไว้ก็จะมีอีกชนิดหนึ่งค่ะ อันนี้ลงปลูกไว้แล้ว แล้วก็กำลังแตกหน่อขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะกำลังเห็นแตกหน่อขึ้นมาน่ารักทีเดียวเลยค่ะ มีหลายหน่อด้วยกันนะคะ ที่แตกขึ้นมาใหม่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเตรียมดิน ซึ่งแม่นางก็จะใช้ปลูกขิงด่างกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นหลุมที่ขุดไม่ได้ลึกมากนะคะ แล้วก็จะโรยด้วยปูนขาวโดโลไมต์ค่ะ ปรับสภาพดินป้องกันเชื้อราค่ะ ต้นขิงด่างที่แม่นางเตรียมไว้เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะเอามาลงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เขย่าลงไปเลยนะคะแม่นางเพิ่งเอาลงใหม่ค่ะ รากของเขากำลังออกมาเต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นก็สดชื่นทีเดียวค่ะ วันนี้อากาศชื้นๆ ฝนตกใหม่ๆนะคะแม่นางก็จะเลยถือโอกาสเอาต้นไม้มาลงเลยค่ะ นี่ค่ะ รากออกมาเต็มเลยค่ะ ต้นสมบูรณ์ทีเดียวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราปลูกไม่นานก็แตกหน่อออกมาแล้วค่ะ ถ้าต้นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ออกมาจากต้นแม่สองข้างแล้วนะคะ เนี่ยเดี๋ยวแม่นางเอาลงดิน ดินที่ปลูกนี่ก็จะเป็นดินร่วนค่ะ เป็นดินร่วนผสมพวกใบไม้หมักแกลบหมักนะคะคลุกเคล้าใส่กัน อันนี้เป็นดินที่อยู่ในกระถางนี่ก็เป็นดินร่วนที่ใช้เพาะปลูกพืชเหมือนกันค่ะ มีแกลบหมักนะคะ ให้ดินเขาร่วนซุยดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาปักลงไปเลยนะคะ แม่นางก็จะเอาดินกลบลงไป ไม่ต้องกลบให้สูงมากค่ะ ให้กลบตรงโคนของเขาเนี่ยค่ะ สักเล็กน้อย ที่ปลูกไว้นี่จะเป็นในที่แดดรำไรนะคะ เป็นร่มไม้ซึ่งเป็นร่มมะเฟืองอยู่ใกล้ๆค่ะ ก็ไม่ได้ใกล้กันมากนะคะ ก็จะมีร่มพาดผ่านไปมาค่ะ ดินตรงนี้จะชุ่มดีมากเลยค่ะ เป็นดินร่วนดำ ดินดีทีเดียวเลยนี่ค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็กลบๆนะคะ กลบให้พอดีพอดีไม่ต้องกดลงไปแรงมาก และเดี๋ยวเรารดน้ำเขาก็จะยุบลงไปอีกเล็กน้อยค่ะนี่ค่ะ ที่เห็นปูนขาวโรยขอบๆนะคะ เสร็จแล้วแม่นางรดน้ำนะคะ ปูนขาวที่โรยนี่จะเอาไว้ป้องกันพวกทากแล้วก็แมลงที่จะมากัดแทะเขาค่ะ ปลูกใหม่ๆเราก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรมาแทะบ้างแม่นางก็จะใช้ปูนขาวโรยไว้ขอบๆเพราะว่าดินแถวนี้จะชุ่มชื่นหน่อยค่ะ ก็จะมีทากไต่มาบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เอามาฝากทุกคนค่ะสำหรับในการปลูกขิงด่างในวันนี้ค่ะ ก็ลองหามาปลูกติดบ้านไว้นะคะ เป็นไม้ประดับไม้มงคลสวยๆค่ะ คลิปหน้านั้นแม่นางจะมาชวนทำอะไรก็ติดตามไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ ประกอบอาชีพทุกอย่างเลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ